บทที่ ยี่สิบห้า บ้านญี่ปุ่น อ่ะ ถึงแล้ว บ้านโยชิตะยินดีต้อนรับ เขากล่าวต้อนรับอย่างเป็นทางการเมื่อเราเดินทางมาถึง เมื่อมองจากภายนอกบ้านหลังนี้สร้างแบบญี่ปุ่นโบราณแท้ๆ เป็นบ้านชั้นเดียว หลังคามุงด้วยหญ้าเรียงซ้อนกันจนหนา ตัวบ้านมีหน้าต่างและประตูบานเลื่อนทำจากไม้และกระดาษสา เมื่อเดินเข้าไปภายในก็พบกับชานเรียบๆเป็นที่สำหรับถอดรองเท้า จากนั้นก็ยกพื้นสูงขึ้นมาประมาณหนึ่งฟุต เป็นพื้นไม้กระดานที่ถูกขัดจนเงาเป็นมัน ตรงกลางบ้านมีการเว้นพื้นบ้านเป็นช่องสี่เหลี่ยม และก่อปูนขึ้นมาเพื่อทำเป็นเตาไฟ เหมือนกับบ้านของมีน ที่เตามีคานเหล็กตั้งเป็นขา เอาไว้แขวนหม้อใบใหญ่สำหรับปรุงอาหาร ข้างๆเตาไฟมีหญิงสาวที่มีความงามไม่แพ้กับนาภา นั่งอยู่สองคน ดูจากวัยแล้วทั้งคู่น่าจะอายุแค่ สิบห้าสิบหก ปีเท่านั้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ทั้งสองกล่าวทักทายพร้อมกัน สวัสดีครับ ผมตอบขณะที่ก้าวขึ้นไปนั่งบนพื้นกระดาน ขอแนะนำให้รู้จักคนทางซ้ายคือ ชูด้า ภรรยาของฉัน โยชิตะแนะนำหญิงสาวคนแรกที่มีผิวพรรณและหน้าตาสวยงามราวกับนางฟ้า และอีกคนคือโคฮารุลูกสาวของฉัน โยชิตะ แนะนำ ฉันเป็นคนตั้งชื่อให้เธอเอง เขาเสริม ทั้งสองคนนั่งอยู่บนพื้นบ้านโค้งคำนับผมตามธรรมเนียมแบบญี่ปุ่น ผมจึงโค้งคำนับแบบเดียวกันตอบ ถึงตอนนี้ผมเริ่มรู้แล้วว่าทำไมโยชิดะถึงได้อยู่ที่นี่เพลินจนลืมความแก่ เพราะเขามีภรรยาเป็นเด็กสาวแรกรุ่นขนาดนี้นี่เอง เธออายุมากกว่าฉันเกือบสองแสนปีแน่ โยชิดะพูดกับผม เหมือนได้ยินสิ่งที่ผมคิด แต่โคฮารุลูกสาวฉันมีอายุแค่สามสิบปี เขาอธิบายเพิ่ม ผมมองไปยังโคฮารุอีกครั้งเพื่อจะได้เห็นหน้าเธอชัดๆ เธอมีหน้าตาคล้ายกับแม่ของเธอมาก ดูแล้วน่าจะเรียกว่าเป็นฝาแฝดกันเลย จะผิดกันก็ตรงที่ผมของเธอนั้นเป็นลอนสลวยสีดำสนิท ผมเดาว่าน่าจะได้มาจากพ่อ เพราะโยชิดะมีผมหยิก ส่วนแม่ของเธอนั้นมีผมเหยียดตรง เออ ผมชื่อทิมครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ ผมแนะนำตัวเองบ้าง พวกเราก็ยินดีและดีใจที่ได้พบคุณค่ะ เสียงใสๆของโคฮารุพูดขึ้นมา หลังจากนั้นครอบครัวของโยชิดะก็เชิญผมรับประทานอาหารค่ำกับพวกเขา มื้อค่ำวันนี้เป็นอาหารสไตล์ญี่ปุ่นแบบประยุกต์ คือเป็นอาหารญี่ปุ่นมังสวิรัติ มีข้าวสวยโรยหน้าด้วยสมุนไพรบดแห้งหลายชนิด มีซุปหัวหอมใส่เต้าหู้ มีผักดอง และมีผลไม้สด หลังจากหลังอาหารมื้อค่ำ ผมกับโยชิดะจึงนั่งสนทนากันต่อ คุณโยชิดะครับ คุณคิดถึงบ้านบ้างไหมครับ เออ ผมหมายถึงโลกเดิมของเรานะครับ ผมเริ่มบทสนทนาทันทีที่เราทานอาหารค่ำเสร็จ บอกตรงๆนะ ไม่เคยคิดอยากจะกลับไปเลย เขาตอบ เพราะอะไรหรือครับ ผมว่าที่นี่ไม่เห็นมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลย แม้แต่ไฟฟ้าที่จะให้แสงสว่างในตอนกลางคืนก็ยังไม่มี แล้วผมจะบอกอะไรให้นะครับ ตอนนี้ที่โลกของเราเจริญก้าวหน้ามากแล้ว พวกเราทุกคนมีโทรศัพท์มือถือ มีอิน มีอินเทอร์เน็ตไร้สายที่ใช้สื่อสารกันแบบทุกที่ทุกเวลา มีรถยนต์ที่สะดวกสบายกว่าสมัยที่คุณเคยอยู่หลายเท่าเลยนะครับ ผมอธิบาย ฉันรู้ ฉันรู้ทุกอย่าง เขาตอบ หลังจากที่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้สิบปี ฉันได้ฝึกฝนวิธีการเข้าใจภาษาจิตและฝึกฝนวิธีใช้กลไกการเข้าถึงข้อมูลความรู้จากจักรวาล จนทำให้สามารถล่วงรู้ความเป็นไปทุกอย่างบนโลกของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีต่างๆ ความเจริญก้าวหน้าทางด้านการแพทย์ และการดัดแปลงพันธุกรรม ความเจริญก้าวหน้าทางด้านการผลิตอาวุธ ยุทโธปกรณ์ที่ใช้ทำสงคราม ทั้งทำให้ฉันสามารถล่วงรู้ถึงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของโลกเรา ซึ่งนั่นทำให้ฉันเกิดความเศร้าใจมากยิ่งขึ้นไปอีก ฉันเพิ่งได้รู้ว่าภารกิจหลักในการคุ้มกันกองกำลังก่อนที่ฉันจะมาที่โลกแห่งนี้คืออะไร เธอเคยเรียนประวัติศาสตร์มา เธอพอจะเดาได้ไหมว่าช่วงเวลานั้นเกิดอะไรขึ้น เขาถาม เออ ไม่รู้ครับ พอดีผมไม่ค่อยรู้เรื่องประวัติศาสตร์เท่าไหร่ ผมตอบแบบไม่อาย หลังจากวันนั้น วันที่ฉันจากมาเพียงแค่สามวัน กองกำลังญี่ปุ่นนำเครื่องบินทิ้งระเบิดถล่มฐานทัพเรือ เพิร์ลฮาร์เบอร์ ของฝ่ายอเมริกาแบบย่อยยับ ฝ่ายอเมริกาสูญเสียทหารไปกว่า สองพันสี่ร้อย นาย เรือรบพิฆาตสามลำ เรือลาดตระเวนสามลำ และระบบทุกอย่างพังพินาศเกือบทั้งหมด และนั่นคือคือชนวนที่ทำให้อเมริกาเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองอย่างเป็นทางการ จนท้ายที่สุดทำให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของชนชาติญี่ปุ่น นั่นคือการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ ทำให้มีคนตายนับแสนแสนคน และมีผลกระทบอื่นๆตามมาอีกเป็นล้านล้านคน ฉันเป็นทหารก็จริง แต่ฉันไม่ชอบสงคราม เขาสรุป แต่ตอนนี้ไม่มีสงครามแล้วนะครับ ผมพูด ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีสงคราม เพียงแต่เธอไม่รู้เท่านั้น ถ้าเธอเข้าใจกลไกยุทธศาสตร์อย่างลึกซึ้ง เธอจะเห็นว่าสงครามในตะวันออกกลาง และในแอฟริกาที่ผ่านมา มีคนตายไปแล้วเป็นล้านคน เธอยังจะคิดว่าฉันอยากจะกลับไปอยู่ในสถานที่ที่กำลังเดินทางสู่หายนะอย่างนั้นอีกหรือ เขาย้ำ ที่นี่ถึงแม้จะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลย แต่เธอลองคิดดูดูดูดีๆนะ การพยายามสร้างสรรค์เครื่องมือเพื่ออำนวยความสะดวกนั้นเป็นแนวคิดที่ขัดแย้งกับหลักการใช้ชีวิตอย่างสิ้นเชิง การที่เธอมีสิ่งอำนวยความสะดวกก็เพื่อทำให้เธอไม่ต้องออกแรงใช่ไหม แต่แล้วสุดท้ายเธอก็ต้องหาเวลาเพื่อการออกแรงอีกอยู่ดี นั่นคือต้องไปออกกำลังกาย ไม่งั้นเธอจะไม่แข็งแรง มิหนำซ้ำยังต้องเสียเงินที่หามาได้เพื่อกิจกรรมนี้อีกต่างหาก แล้วทำไมเราไม่ทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันให้เป็นสิ่งเดียวกันไปเลย ไม่ต้องแยกว่าอันนี้เป็นงาน ต้องใช้เครื่องทุ่นแรง อันนี้เป็นการออกกำลังกาย ต้องมีเครื่องช่วยให้ออกแรง มันตลกดีไหมล่ะ เธอว่า เขาพูด ฉันชอบที่นี่ เพราะที่นี่ไม่มีทหาร ไม่มีกองทัพ ไม่มีการรุกรานกันและกัน ไม่มีประเทศ ไม่มีการแบ่งแยก ทุกคนมีแต่ความรัก และความปรารถนาดีต่อกัน ทุกคนล้วนคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม และคำนึงถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น แม้กระทั่งกับชีวิตเล็กๆที่อยู่ณพื้นดิน ที่นี่ไม่มีประเทศหรือครับ หรือว่ามีประเทศเดียว ผมถาม จะพูดอย่างนั้นก็ได้ แต่จริงๆแล้วคนที่นี่ก็มีเชื้อชาติและสีผิวที่แตกต่างกันเหมือนกับโลกของเรา มีระบบการปกครอง แบ่งเป็นเมืองๆคล้ายกับที่โลกของเรา มีผู้ปกครองที่ประจำในแต่ละเมือง แต่ที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงคือ การแบ่งพื้นที่นั่นใช่ไหม เพื่อการครอบครองเป็นของตัวเอง แต่เป็นการครอบครองเพื่อรับผิดชอบดูแลมันมากกว่า ส่วนระบอบการปกครองนั้นจะไม่ใช่ระบอบการปกครองแบบที่พวกเราใช้กัน รูปแบบของมันคือระบอบที่ว่าด้วยหลักเกณฑ์การใช้ชีวิต หลักเกณฑ์การอยู่ร่วมกัน หลักเกณฑ์การรู้จักหน้าที่ หลักเกณฑ์การเข้าใจกลไกและผลกระทบเมื่อเกิดการตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเป็นต้น ซึ่งการปกครองนี้ก็จะเน้นไปที่การปลูกฝังจิตสำนึกของคนในสังคมมากกว่าการสร้าง กฎหมายมาบังคับ ในบรรดาผู้ปกครองแต่ละเขตจะมีการนัดหมายเพื่อประชุมกันอยู่บ้าง แต่เนื้อหาของการประชุมส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโลกของเรามากกว่า เรื่องโลกของเรา ผมถาม บรรดาผู้ปกครองทุกคนต่างตระหนักรู้ดีว่าโลกของเราและโลกของเขาเป็นเสมือนศูนย์กลางการขับเคลื่อนของเอกภพ ดังนั้น หากระดับความสมดุลทางพลังงานมีการเปลี่ยนแปลงแม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจจะส่งผลอย่างใหญ่หลวงต่อทั้งระบบได้ ดังนั้นในบรรดาผู้ปกครองทั้งหลายจึงมีการรวมตัวกันและเรียกตัวเองว่าสมาพันธ์กาแล็กติก พวกเขามีสมาชิกจำนวนมากทั้งจากในโลกนี้และจากทั่วทั้งจักรวาล ภารกิจสำคัญและเป็นมติร่วมกันคือ การช่วยกันรักษาสมดุลให้กับดาวโลกของเรา ถ้าเธอเข้าใจภาษาจิตและรับรู้ถึงข้อมูลสากลที่พวกเขาส่งถึงกันอยู่ตอนนี้ เธอจะรู้ว่าทุกๆรูปธรรมที่เป็นระดับผู้ปกครองทั่วทั้งเอกภพต่างกำลังมุ่งหน้าไปที่โลกของเรา บางกลุ่มบางรูปธรรมก็อยู่ที่นั่นมาแล้วหลายร้อยปี บางกลุ่มก็เดินทางเข้าออกที่นั่นแทบทุกเดือน ประตูที่ฉันเข้ามากับอีกฟากหนึ่งของโลกที่อยู่กลางทะเล หรือที่เรียกกันว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา คือทางเข้าออกที่ใช้กันเป็นประจำ เพราะใต้ทะเลนั้นมีประตูซ่อนอยู่เป็นจำนวนมาก รูปธรรมที่ไปจากโลกใบนี้จะมีความเหมือนมนุษย์มากที่สุด ถ้าพวกเขาลงไปเดินปะปนกับคนที่โลกของเราแทบไม่มีใครรู้เลยว่ามาจากโลกอื่น จะมีความผิดปกติอยู่บ้างก็แค่ว่ารูปธรรมพวกนี้จะงดงามมากกว่าอย่างที่เห็นได้ชัดเท่านั้น ส่วนรูปธรรมที่มาจากกาแล็กซี่อื่นที่ไม่ใช่โลกใบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นรูปธรรมที่คล้ายมนุษย์ ที่เรียกว่าคล้ายคือมีมือมีเท้ามีหัว และยืนด้วยสองขาเหมือนกัน แต่ลักษณะและสัดส่วนจะแตกต่างกันไป บางทีก็หัวโตตัวเล็ก บางทีก็ผิวเป็นสีเทา สีเขียว สีแดง บางทีก็ดูเหมือนลิง คือมีขนยาวทั้งตัว ในโลกของเราเคยมีการบันทึกเรื่องราวการพบเห็นพวกเขาไว้เหมือนกัน แต่ก็ยังถือว่าเป็นความลึกลับอยู่ รูปธรรมที่มาจากโลกคู่ขนานนี้ในจักรวาลจะถือว่าเป็นรูปธรรมที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากที่สุด เพราะว่าในบรรดายานบินในจักรวาลทั้งหมด ยานบินที่มาจากโลกนี้จะได้ชื่อว่าทันสมัยที่สุด บินได้เร็วที่สุด มันเป็นยานที่ไม่ไม่ใช้พลังงานการขับเคลื่อนจากภายใน แต่มันเป็นการใช้พลังงานจิตไปเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์บางอย่างของจักรวาลแทน หลักการคือใช้จิตเป็นตัวกำหนดให้สนามแม่เหล็กที่อยู่รอบตัวมันเกิดการถ่างออก ให้เหมือนกับสภาวะของหลุมดำแบบชั่วคราว โอ้โห คุณเคยเห็นยานบินพวกนั้นไหมครับ ผมถาม เคยสิ ฉันเป็นคนที่สนใจเรื่องการบินอยู่แล้ว เพราะเป็นนักบิน เมื่อรู้ว่ามีเทคโนโลยีการบินแบบนี้ ฉันจึงรีบเดินทางไปขอดู แต่ฉันอยากไปขอลองขับมากกว่า เขาบอกว่าถ้าฉันขับได้จะให้เป็นสมาชิกสมาพันธ์ด้วย แต่ฉันไปจับจับลูบๆคลำๆแล้ว ไม่มีปุ่มไม่มีจุดไหนเลย ที่จะทำให้ฉันขับเคลื่อนมันได้ มีแต่ที่นั่งกับคนบังคับที่ใช้มือกำไว้แค่อันเดียว เขาอธิบายหลักการการทำงานเหมือนที่ฉันเล่าให้ฟังเมื่อกี้ และก็ยังต้องมีคุณสมบัติของผู้ขับอีก คือผู้ขับจะต้องมีทักษะการใช้อำนาจจิตชั้นสูง จะต้องมีสมาธิที่เข้มแข็งมากๆ คือจะต้องจดจ่อแน่วแน่ หากเผลอแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว ยานทั้งลำอาจจะละเอียดเป็นผงทันที เพราะมันขับ เพราะมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมาก ดังนั้น ฉันจึงล้มเลิก ล้มเลิกความคิดที่จะขับมันไป แล้วคุณรู้ไหมครับว่ารูปธรรมพวกนี้เขาไปทำอะไรที่โลกของเรากันบ้าง ผมถาม รูปธรรมเหล่านี้ต้องไปช่วยกันรักษาสมดุลให้กับโลกของเรา ความสมดุลที่ว่านี้คืออัตราการหมุนของโลก และความสมดุลของน้ำหนักมวล การรักษาจึงแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือการไปเติมในส่วนที่ขาด หมายความว่าช่วงเวลาใดที่โลกมีทีท่าว่าจะหมุนช้าลง เพราะตอนนั้นคนบนโลกผลิตคลื่นความถี่ด้านบวกได้น้อย แต่ไม่ใช่พวกเขาจะเป็นคนช่วยเติมพลังบวกให้ตรงๆด้วยตัวเองนะ เขาจะไปช่วยเรื่องการสร้างเงื่อนไขให้มนุษย์ผลิตคลื่นความถี่ด้านบวกออกมาแทน เช่น การสร้างโศกนาฏกรรม ภัยธรรมชาติ หรืออุบัติเหตุอะไรสักอย่าง ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นให้คนอื่นๆ แสดงความรักต่อกัน ซึ่งช่วงเวลานั้นเองที่คลื่นความถี่ด้านบวกจะถูกผลิตออกมาได้มาก แล้วมันก็จะไปทำปฏิกิริยากับแกนโลก เธอรู้เรื่องคลื่นความถี่ด้านบวกและการระเบิดที่แกนโลกนี้แล้วใช่ไหม ฉันจะได้ไม่ต้องเล่า